ทุกคนเบิงปลา ปลาซิวแม่ไข่ค่ะ เปรี้ยวให้ทุกคนทายค่ะว่าจักโล อยู่ในถาดเนี่ยค่ะจักโลผู้ใดทายถือแน่ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาเฉลยใต้คลิปนะคะผู้ใดทายถือแน่ อืม ใครทายถูกบ้างคะว่ามีกี่โล เปรี้ยวจะตัก เปรี้ยวจะตักใส่ถุงนะคะ เอาใส่ถุงเท่าๆกัน เวลาที่เขาเฮ็ดกิน เดี๋ยวใส่มัน นี่ค่ะใส่ พอดีนะคะเฮ็ดพอดีถุงพอดี เอาใส่ถุงไว้นะคะ พอดีกินพอดีค่ะถุงละ โอ้ ได้อีก อืม อันนี้ไว้ทั้งหมด แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นแบนๆเนาะค่ะ ทำเป็นแบนๆ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดถุงค่ะ นี่อีกอันนึงไปเถอะเฮ็ดอันเอาเฮ็ดกินตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่สามโลนะคะได้แปดถุงเปรี้ยวก็จะเอาไปใส่ซองแข็งค่ะ อันนี้มือว้านนี่ค่ะเพื่อนให้มาอันนี้เป็นสองสองโลนะคะ เปรี้ยวสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดนทุกคนเปรี้ยวนะดีใจมากเลยค่ะเมื่ออาทิตย์ก่อนเปรี้ยวบนอยากกินปลาซิวปลาซิวนะคะเปรี้ยวก็เลยส่ง รูปภาพไปให้เพื่อนเปรี้ยวเบิ่งว่า อ่าน้าหนูอยากกินจังเลยเพื่อนเป็นน้าสาวของเพื่อนเปรี้ยวนะแม่คะแล้วบัดนี้ เปรี้ยวเคยกินโดนแล้วกินน้ำเพิ่นนี่แหละตั้งแต่สิบห้าสิบหกปีที่แล้ว หรือมากกว่านั้นอีกค่ะไปจำว่าได้แล้วนะคะมันโดนแห้งแล้ววันนี้เปรี้ยวหิวนะมาค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเคยเอาใส่ชุบแป้งทอดแล้วใส่กระเทียมพริกไทยตะกี้เนาะแซ่บแซ่บทุกคนกินกับข้าวเหนียวก็ส้มตำบัดนี้เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนจังใดจังไปเห็นไปเห็นในเพจขายอาหารไทยอยู่สต็อกโฮล์ม เปรี้ยวก็ห่างจากเขาคักนะแม่ค่ะแล้วแบบอ่าปลาก็จะสิส่งมาจังใดเขาไปตกปลากันจะเป็นช่วงนี้นะคะเขามาวางไข่นะคะช่วงเดือนนี้แหละค่ะถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะบ่มีแล้วเขาก็เลยไปตักนะคะคนไทยไปตักปลาเอาเขาจะมาเป็นฝูงเนาะตักปลา เขาก็จะไปกันเป็นกลุ่มแล้วก็มาขายนะคะโลนึงอยู่ที่ประมาณอืม เดี๋ยวบางก่อนสองร้อยบาทค่ะโลละสองร้อยบาทนะคะ เพื่อนไปเราไปตักมาให้แล้วก็เลยเอามาให้เปรี้ยวอันห้าโลทุกคน ห้าโลวันนี้เพื่อนเฮ็ดเป็นถุงมาแล้วนะสองโลเปรี้ยว เฝ้าไปเฮ็ดงานหมู่บ้านเปรี้ยวเข้างานบ่ายโมงนะคะเปรี้ยวก็เลยเฝ้ายัดใส่ซองแข็งไว้สองถุงนะคะสองโลนะคะแล้วเหลืออีกสามโลที่ท่านได้เฮ็ดเปรี้ยวกับมะล่างแล้วก็เก็บแพ็คนะแม่ค่ะไว้ถ้ากินหน้าหนาวเวลาที่เฮาอดอยากนะคะหน้าหนาวจะบ่ค่อยมีอหย่างให้เฮาได้กินนะคะเปรี้ยวก็เลยเก็บไว้ในซองแข็ง เป็นปลาแม่ไข่ทุกคนโอ้ยไข่เต็มท้อง เปียวก็เล่นเอาใส่ไว้ในช่องแข็งได้เพิ่มมาอีกแปดถุงค่ะถุงที่เก่าน่ะเปียวเก็บไว้พี่เอาใส่แก้วนั่นนะเพราะว่ามันจะได้กะถุงนะคะว่าถุงซ้ำๆกัน เพราะเปียวจะเอามาเฮ็ดกินนะพอดีนะแม่ค่ะพอดี <laughs> บ่ต้องรอดูนะคะถ้าเฮ็ดเฮาเฮ็ดเป็นแบนสิเนาะเฮ็ดเป็นแบน เวลาเฮาออกจากช่องแข็งมาจะบ่ต้องใช้เวลาโดนในการละลายน้ำแข็งนะแม่ค่ะเปียวก็ว่าสิเฮ็ดกินอยู่ตอน บ่ายๆพุ่นล่ะค่ะก็แล้วเก็บไว้ถุงนึงเฮ้ยทุกคนก็ดีใจหลายนะแม่ค่ะเปียวก็เลยอยากมาอวดทุกคนว่า ของกินหายากนะทุกคน ส่วนมากเขาก็จะแพงกันล่ะค่ะ เพื่อนเปียวดีมากเลยปั่นจักรยานมาจากบ้านเอามาให้เปียวหาโลทุกคนเมืองรู้เราจังได๋จังความอดทนแบบสุดยอดอีหลีปั่นจักรยานมาหนาวก็หนาวลมก็ลมได้หมู่บ้านอันเพิ่นเฮ็ดงานกะดึกค่ะทุกคนแล้วพอ ตอนอันเพิ่นไปตกปลากลับมาเพิ่นก็จะฟ้าวไปทำงานเพิ่นก็ฟ้าวมาให้เปียวทุกคนเพิ่นมาให้เปียวก็จนเที่ยงจนสิบ่ายก็จะกลับไปนอนตอนแลงก็จะไปทำงานอีก เปียวดีใจนะแม่ข่าวดีใจบักอย่างคักเลยโดนๆสิได้กินปลาซิวปลาซิวของหายากในสวีเดน ถึงฤดูกาลคนไทยเขาจะไปตกมามามาขายนะคะเปียวก็เลยสั่งเพิ่นว่าถ้าสมมุติเห็นผู้ใดขาย บอกเขานี่ได้ไปเอาจากสี่โลไปวางไปอยากได้โลละสองร้อยบาทไปอยากเอาใส่ซองแข็งไว้นะคะเปียวยังมีพื้นที่อยู่นะคะในตู้แข็งเปียวเนี่ยค่ะช่วงช่วงนี้เปียวจะเก็บคือ เปียวจะเก็บปลาแล้วก็เก็บของที่มีกินช่วงช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วเปียวก็จะสั่งเอาพวกลูกผักชีคนไทยปลูกนะคะแล้วก็พริกสดนะคะเปียวก็จะสั่งพริกแดงพริกเขียวมามาอัดไว้ในช่องแข็งนะคะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวจะหากินยากมากเลยนะคะ โอ้ยหวังว่าเราก็น้ำลายสอค่ะอันที่เปียวอยากที่สุดคือมะยงชิดไปแล้วนะคะได้กินแล้วอันนี้ก็เป็นปลานะคะโอ้ยโชคดีมากๆเลยทุกคนโอ้ยโชคดีไปอยากว่าเราสู้ฟังนะคะทุกคนนี่แหละค่ะคือของกินหายากปลาซิวอยู่ในเมืองนอกนะคะถ้าได้กินของแบบนี้แล้วมันก็แบบให้เขาสุขใจนะแม่ค่ะเปียวก็มีความสุขเปียวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะนะคะวันนี้เปียวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังให้ทุกคนเห็นนะคะว่า ของกินหายากในสวีเดนคืออหย่างคือปลาซิวแม่ไข่ค่ะทุกคนปลาซิวปลาตัวเล็กปลาทองปลาไข่นะคะชุบแป้งทอดอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนให้มา <laughs> ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะเรามารอชมกันว่าเปียวสิเฮ็ดอีหยังนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้าเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย